สวัสดีครับ คุณจะถ่ายคลิปไป let's go เออเออเออ
แล้วงานอยู่กับใครอ่ะ
ไม่ถ่ายรูปอยู่
นายจะแอคว่างานแอคอาร์สมาร์ทดอง
จะจบหรือเปล่าไม่รู้ครับ
คลิปขอเน้นนะ
งานเยอะมาก
ขอเน้นนะ
ไอ้เหี้ย
กูถือดอกไม้ไม่ให้เลย
ผมอยู่ไหน
ใครนี่อยู่นี่เอาไป
หิวหิว
เอาตังค์มาคืนได้คิว
เออเดี๋ยวเอาให้
จ่ายเลย
มีแบงค์หมื่นอ่ะ
บูธ รักนะ แอง
ว่า
รักนะ
รักนะรักเหมือนกัน
เอ็มรักนะ
ขาวเลย
เอ็มรักนะ
ซื้อดอกไม้
ซื้อให้ใคร
รักนะ
มันซื้อให้ใครอ่ะรู้ป่ะ
รักนะกี้ รักนะ รักนะต้า อุ้ย
หลวงพี่มาแล้วเว้ย
เอาปืนหาย
ไม่ได้ถ่ายรูป
หมายถึงภาพเหรอ
ไม่หมายถึงคือ มานี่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  ทำไมเพิ่งมา
เพิ่งตื่นครับ
อุ๊ย เจ เขินวะ ไม่เคยมายืน มารับตามหน่อยไหมโบ๊ท เย้
เพลงอะไรนะคะ เดี๋ยวเราฟังดีกว่าโอเค
อ๋อเพลงไม่เคย เออจำได้จำ
ลองไปพร้อมกันนะคะทุกคนปรบมือให้หน่อยนะ
ขอพูดไปข้างหลังหน่อย
เย้
มาได้เลยค่ะโหสวยมากๆเลย ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความหมายลึกมากๆเลยนะคะใช่ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่ามีความหมายที่มันลึกซึ้งขนาดนี้
หันหน้ามาทางนี้ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงรวมกับน้องๆม.1 ถึงม.3 นะคะ เราจะถ่ายร่วมกันนะทั้งหมดที่อยู่ใต้โดมนะคะ
กันค่ะ มีคนอยากจะร้องเพลงค่ะมาค่ะเอาค่ะ นักร้องค่ะนักร้อง
น้องๆม.1 ถึงม.3 ปรบมือให้กับพี่ๆได้นะลูก ปรบมือแสดงความดีใจ ว่าวันนี้พี่ๆเขาทำสำเร็จแล้ว
ยี่คิมมีสองใจ เหี้ยเลย
แบงค์ทำไรอะแบงค์
ลำที่แท้จริง
อ่ะเชิญเลยเชิญเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยผมมีกล้องผมมีกล้องเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
มึงเอาเหี้ยอะไรมาเนี่ย
ดอกไม้ปลอมเพื่อน อยากได้ไหม
ยืมหน่อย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 
มาตูนมาตูน พี่เปิ้ล
สุเมสัง
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีครับผมตอนนี้
อาจารย์ผูกข้อมือให้
ก็คือรู้สึกดีโอเคครับ
อืม
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อปืนครับผม
ไอ้ตรงเล็กมึงมาทำไม
อ๋อมาปลูกแหวงครับ
โอ้ยไม่นอยอเลย มือที่สุดที่สุดใช่ไหมบอล เดโมโมจำอ้าวบุกไปจำอ้าวทุกคนจำอ้าวหมดเลย โอ้น้อยออก
โอ้ใช่
เอา
ออก
ใครบอกวะ
เอาบอกนี่เหรอ เอายิงฉุบสามชุบ
ข้างหลังมันเนื้อพะโล้เต็มเลย
เขาเฉลิมฉลองกัน กลุ่มพวกเรานั่งทำกก
ทำเสร็จแล้วเหลือกาวอ่ะมีกาวป่ะ
ไม่มีกาวเดี๋ยว
คุยไม่รู้เรื่อง
ตัวเต็มห้องแปดว่ะตัวเต็มห้องแปด พัดจีไปห้องเก้าแล้ว อันดี ไอ้เราเต็มเลย เฮ้ยปืนลำปืนลำอีก ปืนลำ อันดี
ใจเย็นใจเย็น
สองแถวสองแถว ยังไม่ต้องหยิบของ
ไปเดิน
เอาของวางนี่ก่อนแม่
ใช้คำว่าเอาดี อยู่นี่ดีกว่าวะ อยู่นี่
ม.5 หนูยืนเป็นกลุ่มก้อนตรงกลางได้นะลูกหนูไม่ต้องจับมือโบมกับน้องก็ได้นะลูกนะ
มีคนน้ำตาแตกฮะ คนน้ำตาแตกนี่คนน้ำตาแตก คนน้ำตาแตก
น้ำตาแตกเลย
น้ำตาแตกเลย
ไอ้โมร้องไห้โม
โมไม่ต้องร้อง
น้ำตาเต็มเลย
ไอ้เหี้ย
มานานแล้วไม่ได้แฝงตัว
ขอบคุณครับ ใน see you again บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย กลับบ้านดีๆนะทุกคน
ทำงานรออะไร รออะไร
ทำไม่ได้เหรอไปเลยไม่เหรอทำไม่ได้เหรอ เอาโอเค